ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับน้องคนไทยทั้งประเทศที่เป็น เอฟ ซี ครับ วันนี้ก็สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดคือกระบวนการยุติธรรมประเทศไทยนั้นต้องยอมรับว่าปัจจุบันถูกแทรกแซง บิดเบือน และก็ทำให้ความยุติธรรมของพี่น้องประชาชนนั้น ไม่ปลอด จริงยุติธรรมก็คือหมายความว่าความเป็นธรรมยุติจะต้องไม่มีอะไรที่บิดเบือน นะหลายคนบอกว่าแล้วความยุติธรรมของสังคมมีไหม เรื่องนี้มีและก็ ไม่มีก็มีไม่มีหมายความว่าคือ การที่ถูกกระทำแล้วถูกบิดเบือนข้อเท็จจริง จากเจ้าที่รัฐ และบุคคลที่เป็นผู้กระทำนะฮะแน่นอนครับ อย่างกรณีการตายของน้องแตงโมเนี่ย หลายคนบอกว่ามีเหตุสงสัยไหม ผมบอกเลยว่า เอาไปสาบานนะไอ้คนที่อยู่บนเรือก็ตายหาอย่างนั้นหมด ไม่รู้ว่ารู้หรือเห็นจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยผมบอกเลยว่า ทำอาชีพทนายความมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีประสบการณ์การทำคดีเกี่ยวกับร่างกายชีวิตร่างกายนะฮะบาดแผลที่เจอนะบริเวณต้นขาของน้องแตงโม ยังไงมันก็ใช่ประทัดเรือผมบอกเลยครับ แล้วก็บริเวณจุดที่จมน้ำอ่ะ น้องจมน้ำอ่ะ น้ำเนี่ยครับมันเชี่ยวอย่าลืมว่าการที่ศพจมน้ำลงไปอยู่ใน ระยะเวลาเนี่ยหลายชั่วโมงเนี่ย มันจะมามีสภาพอย่างที่เห็นไม่ได้หรอก คือไปดูนิทานผมดีๆผมเล่านิทานไปก็หลายคนก็บอกว่าอย่าเล่า นิทานเนี่ย นะที่ผมเล่าขึ้นอยู่ประเทศแฮมเบอร์เกอร์จริงๆผมมีข้อเท็จจริงที่เป็นจริงและมี เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหญิงสาวคนหนึ่งนะ มากมาย แต่ผมเชื่อได้เกินว่าวิญญาณของน้องนะ นะ ทุกวันเนี้ย ไม่ได้สงสุขเพราะสิ่งที่น้องถูกกระทำนั้น ถ้าใครไม่โดนกระทำไม่รู้หรอกครับ นะไม่รู้หรอกครับ คือคือผมก็มาพูดว่าเอ้ยเรื่องมันจบไปแล้วนู่นนั่นนี่ แต่พวกคนที่อยู่บนเรือห้าคน นะ บอกเลยว่าคุณจะมีความทุกข์กายทุกข์ใจจนวินาทีสุดท้าย จนหมดลมหายใจ และใครก็ตามที่ไปเกี่ยวข้องกับการตายของน้องเขาเนี่ย ผมบอกแล้วชิบหายเลยนะ นะไปหลอกไปลวงไปต้มไปตุ๋นหรือว่าบิดเบือนข้อเท็จจริงเนี่ยชิบหายเลยนะ ผมบอกเลยว่า สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นความอยุติธรรม สำหรับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง เด็กสาวคนหนึ่งพูดมาน้ำตาจะไหลอยากให้เป็นพ่อเป็นแม่ที่มีความรักลูก ผมมีความผูกพัน กับการตายของน้องเขานะ แล้วก็ผมเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่างสื่อให้ผมเห็นบางเรื่องบางราว กับที่น้องเขา ผมเขียนบทความ เกี่ยวกับ ที่เจอ เอาง่ายๆผมบอกหลักการง่ายๆอ่ะ ใครที่ทำกับน้องแตงโมเนี่ย จำมาพูดไปเลยว่าตั้งแต่วันที่ผมเคยไปพูดนะว่า จะชิบหาย วายวอดแน่นอน เพราะอะไรครับ เพราะชีวิตหนึ่งชีวิต มันต้องได้ความยุติธรรม ไม่ใช่บิดเบียน ผมรอดูนะครับ ไอ้พวกทนายหน้าจอไอ้พวก ทนายที่จะไปช่วยเหลือโน่นนั่นนี่อยู่แสงหลายแหล่เนี่ยจะชิบหายนะฮะชิบหายแน่นอน คือผมเนี่ยไม่ได้มีประโยชน์อะไรมากมายเพียงแต่ไปช่วยแต่เห็นความยุติธรรมน้องเขา ถ้าวันนี้ถึงน้องเขาจะตายไปนานแล้ว แต่เหมือนกับอยู่ในใจว่าทำไมน้องเขาเนี่ย ถึงถูกกระทำโหดร้ายได้เกิน นะฮะ คือผมมีข้อมูลเชิงลึกแต่ด้วยผมนี่ไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรง ในการที่จะไปเปิดโปงในการที่จะถามโน่นนั่นนี่ คือผู้เสียหายโดยตรงก็คือใครอะนะ ผมบอกเลยว่าใครก็ตามที่เขาไปยุ่งเกี่ยวในกรณีการตายหรือการเสียของน้องแตงโมและมีการบิดเบียนนะ ชิบหาย ชิบหายแน่นอน ชิบหายเจ็ดทั่วโคตรอะผมบอกเลย มันจะเริ่มไปทีละคนทีละคนทีละคน คือเมื่อคืนเราฝันถึงแกเมื่อคืนนะ เห็นน้องเขาร้องนั่งร้องไห้ ชีวิตน้องเขาเนี่ยคิดว่ายังอยู่เวียนวนอยู่ใน เอ่ออีกภพหนึ่งนะ คือเป็นเรื่องที่พูดยาก แต่ผมก็สาปแช่ง สาปแช่งใครก็ตามที่ได้ประโยชน์ จากการเสียชีวิตน้องแตงโม หรือว่าความดังหรือว่าใครก็ตามเงินรับทองบิดเบือนข้อเท็จจริง ยิ่งไอ้ดำรัชชาเนี่ยเรียวระยำมาเนี่ยผมบอกเลยนะครับ นะบอกว่าดูปากแม่เดินวนวนอย่างเงี้ยนี่นี่เรียวระยำเลย คือคือศพเนี่ย การผ่าพิสูจน์ศพเนี่ยถูกบิดเบือนหมดอะนะครับแต่ผมเชื่อได้เกินว่าถ้าหากว่าสยามเทวาธิราชมีเนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประเทศไทยมีเนี่ยนะ จะทำให้พวกเนี้ย ที่ไปเกี่ยวข้องและบิดเบือนข้อเท็จจริงกับการเสียชีวิตน้องแตงโมเนี่ยให้มันชิบหายโดยเร็ววันนะฮะ โดยเร็ววันนะ คือความเป็นธรรมมันไม่ได้เกิดสักที เป็นธรรมสำหรับอะไรครับ กฎของจักรวาล นะกรรมมีจริง ให้กรรมทำงานเล่นงานพวกนี้ให้มันชิบหายไปเลย นะให้ชิบหายเร็วที่สุด ทำไมพวกคุณถึงเร็วระยำ แล้วก็ไปรับใช้คนไม่กี่คน ทำให้การเสียชีวิตของคนคนหนึ่งเนี่ย ไร้ความหมายอ่ะ นะไร้ความหมายอ่ะผมไม่พูดถึงแม่แตงโมเลย ไม่พูดถึงพี่จิ๋มเลยอันนี้คือผมเนี่ย มีลงมีไลน์คุยกันผมไม่คุยกับแก แต่แกคิดยังไงก็ช่างแกนอนอยู่บ้านแกไม่รู้ว่าแกอะไรเกิดกับลูกสาวแก ทุกสิ่งทุกอย่างใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยจะมีข้อมูลบางส่วน ข้อมูลบางตัว บางเรื่องแต่เปิดไม่ได้พูดไม่ได้ นะอย่างน้องทนายกฤษณะเนี่ยมันมันต้องมีข้อมูลของมัน มันก็พูดไม่ได้ แต่เรื่องนี้ก็สร้างสร้างความร้าวรานให้หลายคนนะ อย่างคดีแตงโมเนี่ยอย่างน้องเต้เนี่ยน้องสอเต้ พอเขาไปช่วยก็โดนไอ้ดำรัชชานน่ะฟ้องจนน้องเต้เนี่ยถูกศาลจำคุก แต่รอการลงโทษไป รอลงอาญาไปนะ คือมันมีการฟ้องร้องกันหลายเรื่อง นะ คือตอนนี้ ผมรออากรรมเนี่ยมันกำลังทำงาน ทำงานเพื่อจัดการในพวกที่บิดเบือนข้อเท็จจริง นะไอ้ดำรัชฉานเนี่ยนะ ไม่ธรรมดาไงเนี่ย บิดเบือนเรื่องนี้พอสมควรนะไอ้ดำรัชฉานเนี่ย ซึ่งมันเนี่ย ก็ไปสู้รบกับพวกตำรวจเลว นะเพื่อปกปิดข้อเท็จจริงบางเรื่องบางราวนะ อันนี้เลวระยำ นะเป็นพนวยที่เลวระยำมากอย่างนี้ แต่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานเนี่ยผลกรรมจะตามถึงมัน นะผมนี่มีความสุขครับในการที่ทำงานไม่ได้ไปคดโกงเบียดบังใครทำใครเสียหาย แต่ดำรัชฉานเนี่ยมีข้อมูลที่เชิงลึก เร็วมาก ยิ่งคดีแตงโมยิ่งเร็วมากนะไอ้นี่ ไม่ธรรมดา ที่พูดแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าออกมา พูดเอาดีใส่ตัวนะเอาชั่วใส่คนอื่น ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะปรากฏให้เห็น นะ อีกไม่นานนะครับ ใครที่ดังๆใครที่หูแสงหรืออะไรไปทำอะไรกับชีวิตน้องแตงโมผมต้องบอกว่าระวัง ให้ระวังให้ดี นะแต่ผมไม่ไม่มีนะ มีแต่คือภาวนา ก็ทำบุญนะทำบุญให้ให้น้องเขา ถึงจะคนละศาสนาอะไรกันผมไปเที่ยวลาวผมก็ฝากเงินทีละ ห้าแสนกีบล้านกีบนะให้คนที่ฝั่งโน้นนะไปทำบุญเพราะว่าเขาเป็น เอฟ ซี แฟนคลับ น้องแตงโมไงแล้วเขาก็เป็น เอฟ ซี ผมติดตามเขาฟังนิทานผมเขาถามคำเดียวว่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จอ่ะ คือคือต้องดูแล้วฟังด้วยวิจารณญาณไปดูเนี่ยพอเป็นมา มันหลายเรื่องเรื่องเนี้ย หลายเรื่อง หลายเรื่องคือคนที่แต่งเรื่องให้มันเป็นหลายเรื่องก็คือพวก ที่ไปแสวงหาประโยชน์กับศพไง กับการเสียชีวิต อันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมพูดให้ฟังว่าเมื่อคืนที่ฝันถึงน้องเขา เดี๋ยววันนี้ผมจะแวะอยู่ ระหว่างทางเนี่ย เมื่อเช้าก็ ทำบุญให้น้องไปแล้วนะแวะเห็นพระแวะซื้อ ผลไม้นะถวาย คือก็อธิษฐาน นะว่าอุทิศส่วนกุศลให้น้องเขานะ คือใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อเรื่องของพวกคุณเนี่ยแต่ผมเชื่อเรื่องของกรรมเวร เรื่องของบาปบุญคุณโทษ นะใครไม่เชื่อก็เป็นสิทธิ์ของพวกคุณแต่ผมเชื่อได้เกินว่าอีกไม่นาน เรื่องกรรมมันจะทำงานไง คือกรรมการกระทำนะ นะ กายวาจาใจ กรรมจากกายการกระทำ วาจาความคิด พวกนี้ คือเป็นสิ่งที่ ทำให้การเสียชีวิตของน้องเขาเนี่ย มันจะเริ่มโผล่เห็นไหม เริ่มโผล่มาทีนิดละนิดละนิด นะตอนนี้นะคืออย่าบอกว่าไอ้มันยุติแล้วนู่นนั่นคือจริงๆเนี่ยมันมีข้อเท็จจริงในสำนวนน่ะที่จริงผมได้ข้อมูลมาเยอะพอสมควรผมไม่อยากมาพูด แต่มันก็ยังไม่ไม่จริงนะในศาลนะ ที่ตัดสินไปแล้วเนี่ยไม่จริงหรอก แต่ก็เป็นจริงอ่ะการที่น้องเขาเนี่ยมันสลับซับซ้อนมาก ลึกซึ้งมาก นะผมเชื่อว่า อีกไม่นาน ไม่นานเพราะว่าตอนนี้มันเริ่มโผล่ อาจจะอีกหนึ่งปีสองปีเนี่ยนะความจริงมันจะโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมา ว่าใครทำอะไรไว้ และไอ้คนที่ทำเนี่ยนะ ตอนนี้ทุกข์ใจที่สุดนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย เพราะบิดเบือนความจริงไง คือไม่ทำอะไรให้ตรงไปตรงมามันก็ทำให้ ตัวเองเนี่ยมีความทุกข์ คนเราการโกหกเนี่ยสักเรื่องหนึ่งหรือทำเรื่องไม่ถูกต้องเนี่ย มันจะเป็นตาบาป อยู่ในใจตัวเองเนี่ย ทำอะไรกินข้าวก็มีความสุขทำอะไรก็มีความสุข เหมือนพวกไอ้ทนายหิวแสงที่ไปยุ่งเกี่ยวกับชีวิตน้องแตงโมนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอนะครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันมันมันไม่ทำอะไรตรงไปตรงมานะ ผมผมไม่กลัวพวกมันนะ จริงๆเลยครับ คือแล้วผมไม่ให้ค่าของคุณพวกนี้เลย แต่ไปเนี่ย จำนะมันจะมีผู้ทนายหิวแสง อ่าพิธีกรชื่อดัง แล้วก็เป็นกลุ่มแก๊งช่วยเหลือคนบางคนเนี่ย เตรียมไว้เลยกรรมมันจะเริ่มทำงานแล้ว ผมเห็นผมเห็นเห็นอะไรหลายอย่าง คือเห็นเนี่ยไม่ว่าหนึ่งในความที่เราสัมผัสได้ เราฝันเห็นว่ากรรมมันจะเริ่มเห็นมองเห็นลางๆโอ้มันใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว วันนี้ที่ผมพูดนี่คือด้วยความรัก ในความยุติธรรมพี่น้องครับ บางทีความยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ยมันก็ ถูกเบียดบัง เบียดเบียน โดยอำนาจของเงิน อำนาจของอำนาจรัฐหลายส่วน แต่ทุกอย่างเนี่ยมันจะเบียดบังเบียดเบียนหรือว่าเบียดเบียนไปก็อะไรก็ตามแต่มันหนีความจริงไปไม่ได้ ความจริงมีสิ่งเดียว คือนั้นการตายของน้องเขามันมีเงื่อนงำที่ ลึกซึ้ง เงื่อนงำที่หลายคนไม่รู้ คือผมก็รับข้อมูลมาที่เหมือนกับ มีคนจงใจส่งให้ผมอะ ผมก็เพียงแค่ที่ ไม้จิ้มฟันน่ะ ซี่เล็กของสังคม ก็บอกตลอดว่าน้องเนี่ยไม่ได้ตกเรือตาย และโดนใบพัดเรือ การตายของน้องเขามันลึกซึ้งตรงนั้น แต่มีคนบิดเบียนไง อะไรก็ตามที่ไม่เกี่ยวก็มันก็ไม่เอามามันถอดออกไปหมด มันทำให้ คดีเนี้ยเป็นคดีที่ทำลายกระบวนการยุติธรรมพอสมควร นะครับแต่ผมไม่ว่าใครทำอะไรหรอกครับคือมันรู้อะ ไอ้พวกที่ทำมันรู้ดี กูต้องบอกว่ามึงฟังกูอยู่นี่นะ มึงมึงมึงยังไม่มีความสุขหรอก ทุกวินาทีมึงเดินไปเนี่ยมึงคิด ทุกวินาทีมึงนอนก่อนนอนมึงก็คิด เพราะมึงทำสิ่งไม่ชอบ ไม่ตรงไปตรงมา พี่น้องครับนั่นก็พูดถึงความที่